สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝันตอนนี้ผมอยู่ที่วัดราชคีรี <laughs> ก็ลืมชื่อ เจ้าแม่กวนอิมหยกขาวตามหลังก็อยู่ที่เดียวกัน สำหรับวันนี้ก็ยังมีศิริละ ของ หลวงพ่อมานิต ท่านเจ้าวาดที่สร้างวัดนี้มาก็อยู่ข้างบนศาลา สวยงามมากแต่ข้างบนเขาไม่ให้ถ่ายรูปหรือวิดีโอนะครับทางนั้นก็ปิดไว้ ใครที่ได้มาก็แวะมากราบไหว้ท่านได้เพื่อได้อานิสงส์บุญท่านบ้าง ก็สำหรับภายในบริเวณวัดก็ จะเป็นไฮไลท์ก็น่าจะเป็นจุดนี้คนมาไหว้มาทำบุญเยอะ อยู่คือพระแม่กวน พระแม่กวนอิมหยกขาวคือคำลงท้ายของวัดนะครับ ก็ ชื่อวัดเมื่อกี้ผมก็ลืมไปแล้วคีรีอะไรไม่รู้ ก็พิกัดที่เขาสมอแคง จังหวัดพิษณุโลกอำเภอวังทองครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าอยากมาเที่ยวก็ตามมาเที่ยวได้ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมขึ้นมาอีกที่วัดหนึ่ง ซึ่งก็อยู่บนเขาสมอแคลงครับ เมื่อสักครู่ผมก็ลืมถามว่านี่คือวัดอะไรแต่ คนก็มาเยอะพอสมควรผมเห็นวิวข้างหน้าและสวยเหมือนกันก็คือวัดพระแม่กวนอิมหยกขาว อืมอันนี้ก็อันนี้เหมือนจะเป็นวัดอยู่นะครับ ส่วนเจ้าแม่กวนอิมหยกขาวนี่ก็คงจะ ความเชื่อเข้ามาใส่กันเดี๋ยว ผมจะพาขึ้นดูบรรยากาศบนวัดนี้ว่าสวยงามขนาดไหนเผื่อเพื่อนๆได้มีโอกาสมา ผมจะเก็บภาพเก็บ ทุกมุมมองไปฝากไปให้ดูเพื่อเพื่อนๆได้มีโอกาสได้มา ครับหลังจากที่จอดรถจุดที่ผมจะไปก็คือ จุดนั้นครับไม่มีคนแต่ที่ผมจะไปคือดูวิว และก็ข้างล่างจะมีห้องน้ำ พอดีออกจากมูลนิธิ <laughs> ลืมชื่ออีกแล้ว ผมก็ต้องไปดูคลิปเอาว่าชื่ออะไร ที่ผมจะเดินขึ้นเขาเหมือนกับกำลังจะก่อสร้างก่อสร้างอยู่ยัง รอทุนสมทบที่ผมจะไปดูก็คือวิวครับ ก็มองลงมา จุดนี้ก็เห็นวิว ของอำเภอวังทองชัดเจน ก็เป็นอำเภอไม่ใหญ่ครับ อำเภอเล็กอันนั้นก็คือวัด สะลงเรือหรือวัดลงเรือที่ผมเคยไปเที่ยวไปถ่ายมาแล้ว มองเห็นอยู่ไกลๆวัดลงเรือครับ ก็อยู่ไม่ไกลกัน ถ้าวิวทิวทัศน์หน้าหนาวถ้าไม่ใช่แดดอย่างนี้ก็คงจะสวยงามมากอันนี้ก็หนาวอยู่แต่ยังไม่หนาว ก็ขึ้นมาทางวิหาร เฮ้ย เขาให้สวมหน้ากากอนามัย สามสิบหกจุดแปด ก็ละที่เข้าได้ นี่คือเจ้าแม่กวนอิมหยกขาวว่างั้น อันนี้ก็ทางไปกราบสรีระสังขารหลวงพ่อมานิต พุทธคุโนคงจะเป็นเจ้า อาวาสครับ ไปอีกด้านโน้น ก็ศาลาทำสวยงามมากเลย หอฉัน อันนี้คือ วัดพระแม่กวนอิมหยกขาว ว่าประมาณนั้น เอาให้ถอดรองเท้าประมาณนี้ ก็ให้แต่งกายให้สุภาพ ไม่รู้เจ้าหน้าที่มาทำไม <laughs> เดี๋ยวนะครับ พอดีผมพักวิดีโอไว้พอดี ข้างบนเขาไม่ให้ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ เพราะว่าข้างบนมี สรีระหลวงพ่อกราบกราบได้ใช่ไหมครับ
กราบได้
ก็ ถ่ายรูปไม่ได้ ทางโน้นถ่ายได้หมด ยกเว้นตรงนี้เนาะ
อ๋อได้พระศิวลีค่ะด้านนู้นเข้าไม่ได้ค่ะว่าเขาไม่ได้เปิดค่ะ
อ๋อครับครับ ยังดีนะมีเจ้าหน้าที่มา แนะนำก่อน
ชื่อวัดจะนำหน้าค่ะแล้วชื่อพระแม่จะอยู่ที่หลัง
อ๋อ ชื่อวัดจริงๆคือวัดอะไรนะครับ
วัดราชคีรีหิรัญยารามค่ะ
วัดราชคีรีหิรัญยาราม คือชื่อวัดจริงๆครับ พระแม่หยกขาวคือคำตามหลังเจ้าหน้าที่บอกขอบคุณนะครับพี่
ค่ะ
มาไหว้หลวงพ่อเพื่อ ได้อานิสงส์บุญกุศลของท่านบ้าง วัดราชหิรัญคีรีพระแม่ เออ พระแม่ เออ หยกขาว ก็คงจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เพื่อนๆมาก็ บุญเขาสมอแข็งก็แวะมาทำบุญได้นะครับ